สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องเจมี่เจม
Jamie James.
วันนี้ IVE come back แล้วทุกคนเย้ เตรียมของเตรียมอะไรกันหรือยังยังไง IVE เขาเรียกชื่อแฟนคลับว่าอะไรนะไดปื้อใช่ไหมทุกคนก็คือเราเนี่ยก็มีความเป็นติ่ง IVE และเอาจริงคือตอน Eleven ก็คือชอบเพลงอยู่แล้ว แล้วพอมา Love Dive อะคือเอาจริงนะคือแบบเราไม่คิดว่าเราจะมาแบบโดน IVE ตกวง IVE เนาะก็คือแบบคือเราชอบสไตล์เพลงมากแล้วก็แบบ คือทุกอย่างวงมันลงตัวแล้วคือทุกคนสวยมากเนาะทุกคนคือเวลาเรา cover เนี่ยเราจะ cover เป็น เราต้องเล่าก่อนว่าจริงๆอ่ะคือเรา main อีซอหรือรีซออะไรสักอย่างเนาะเขาชื่ออีซอหรือรีซอนั่นแหละนั่นแหละคือจริงๆอ่ะเราคือ main เขาแต่ตอนที่แรกๆคือเรายังไม่รู้จักสมาชิกวงเลยอ่ะเออเราก็ไปคิดว่า คนที่เรา cover อ่ะน้องเรเออน้องเรหรือน้องเรอีนั่นแหละคือเราไป cover เขาแล้วเราคิดว่าเขาว่าคือรีซออีซอนั่นแหละเราคิดว่าเขาคืออีซอเราก็ไป cover เขาเลยแล้วทีนี้ก็คือแบบอ๋อเราก็เพิ่งมารู้ว่าเออแบบคนเนี้ยไม่ใช่อีซอที่คนที่แบบว่าเป็น main เรานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคไหนๆก็ cover น้องเรอีกแล้วเราก็เลยเออเป็น main น้องเรไปเลยก็เลยเป็น main น้องเรไปเลยแล้วก็หลังจากนี้ก็ถ้า IVE ออก MV ก็คือจะ cover เป็นน้องเรตลอดทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู MV Afterlife กันทุกคนวันนี้ Afterlife ตอนนี้เป็นวันที่ ตอนนี้4โมงแล้ว4โมงก็คือเวลา6โมงของเวลาเกาหลีเนาะวันที่22วันนี้ก็คือเราก็รอคอยมานานแสนนานเนาะหลังจากที่ได้ออก Love Dive ไปเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบเพลง Love Dive มากแล้วเราก็ดีใจมากที่เราได้เอาไปขึ้น stage หนึ่งของมหาลัยตอนนั้นคือแบบว่าก็ได้เป็นเต้นเป็นน้องเรน้องเรแบบก็คือแบบดีใจมากเพราะว่าชอบเพลงนั้นมากแล้วก็ช่วงนั้นก็คือติดแล้วก็ฟังทุกวันมากเดี๋ยวเราจะมาดูว่า Afterlife เนี่ยจะติดหูเราหรือเปล่าทุกคนเพราะว่า MV เพลงเนี้ยใช่ปะหลังจากที่เราดู teaser ออกไปแล้วรู้สึกว่า มีใครรู้สึกเหมือนกันปะอันนี้ด้วยความที่เราคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าเพลงดนตรีเพลงมันคล้ายๆแบบ hush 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 เคยฟังปะแต่เราไม่รู้ว่าทางค่ายเขาไปซื้อดนตรีหรือซื้ออะไรมาอะไรยังไงหรือเปล่านะทุกคนอันนี้ถ้าเราไม่รู้เราขอโทษนะทุกคนแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันคล้ายจริงๆทุกคนไปเดี๋ยวเราไป reaction กันเลยจ้า ว้าว เปิดมาด้วยน้องเรเลยจ้า สวยมาก นี่ไง main เราอีซอ สวยมากทันตะวันทันใจ มาแล้วจ้าลิศมาแล้วจ้าโอ้ลิศมากับเครื่องบิน airplane เอย airplane ใจ สวยมาก อยู่จีน นี่มันแม่สาวนางแบบ น่ารักมากเลย After with the light วิแต่ละคนคือมีสีเป็นของตัวเองใช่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 ตามคอนเซ็ปต์ photo ใน IG ที่ลงไว้เลย Was after อุ้ยขนลุก เห็นไหมดนตรีเหมือนมากแต่ สวยมาก ดี ดี ชอบชุดของอีซอมากเลยอ่ะอีซอหรือรีซอสักอย่างถ้าเราเรียกผิดเราขอโทษ น้องวอนยองมากับกระต่ายเอ้ยกระต่ายใจ วอนยองดูสวยมากลูกดูเข้าความสีแดงมาก มาแล้วจ้าน้องเรเรามาแล้วจ้าเล่นกับกล้อง ลด ไอเขามีลูกเล่นให้ศิลปินแบบดูแบบมีออร่าตลอดกาอึนจ้ะกาอึนเป็นแม่นักแสดงสาวหรือยังไงมีไฟส่องสปอตไลท์ตลอดเวลา ลิสคือเราแทบจำไม่ได้เอาจริงๆคือตอนที่ปล่อย concept photo คือเราจำใครแทบไม่ได้เลยนอกจากวอนยองกับยูจิน ยูจินสวยมาก ตอนนี้ยูจินมาไทยคือแบบโอ้ยเราไม่รู้อ่ะ วอนยองหนูสวยมากโอ๊ย อันนี้ที่เป็นรูปปก teaser เป็นไงล่ะน้องเรอีของฉัน ว้าวมันจะ ชุดกาอึนเพชรเอ้ยเพชรใจระยิบระยับเอ้ยระยิบใจ เจอละ เป็น feel ตัวแม่มากเลยอะกาอึนอะกาอือแบบกาอึนยังเป็น feel ผมสั้นเหมือน Love Dive แต่ว่าก็คือมีความแซ่บขึ้น แสงสีลุกว้ายสวยมาก ฉันรอซีนนี้ สวยมากคือค่ายแอบเล่นใหญ่อะไรใหญ่ คือค่ายตั้งใจให้เห็นกล้องเหรอหรืออะไรยังไง ตั้งใจให้เห็นความ real เหรอ After like was after like วีดีอ่ะ ว่าแต่จะแกะท่าเลยไหม ดีผูดีผูสวยมากค่ายอลังเวอร์ค่ายเล่นใหญ่เวอร์นะ After like ไอ ขอปรบมือให้กับฉากจบก่อนนี่คงไม่ต้องพูดเนาะว่าเราดูว้าวประทับใจกับจริงๆก็คือว้าวทุกฉากแต่ว่าสิ่งที่เราประทับใจที่สุดคือซีนใกล้จบซีนที่เต้นรวมกันทั้งหมดสาวๆ IVE แล้วมีพลุออกมาคือเราได้เห็นตั้งแต่ teaser แล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่อลังการมากซึ่งเราชอบมากซึ่งเราก็อย่างที่เราบอกว่าเรื่องดนตรีเพลงที่แบบว่าทำนองมันคล้ายๆกับเพลง Hush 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 ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าค่ายไปซื้อลิขสิทธิ์หรือว่าไปดูดนตรีอะไรมาถ้าเราไม่รู้จริงๆทุกคนเราขอโทษด้วยนะทุกคนแต่ว่าก็ถ้าใครรู้ก็แบบฝากบอกข้อมูลด้วยนะเราจะได้แบบคนอื่นที่เขาไม่รู้เหมือนเราจะได้แบบรับรู้ด้วยนะทุกคนก็สำหรับ MV ก็คือโดยรวมคือดีมากแต่เรารู้สึกว่า มันเป็น MV ที่แบบว่า คือมันเรียบใช้คำว่าเรียบเลยเรียบอ่ะก็คือคำว่าเรียบเรียบหรูดูแพงอ่ะมันใช้ได้ใน MV นี้จริงๆคือมันมาแบบเรียบเรียบเรียวๆเราไม่รู้ว่าค่ายต้องการสื่ออะไรใน MV นี้แต่ว่ารู้สึกว่าทุกฉากอ่ะคือเหมือนทำให้เราเห็นแบบ ไม่รู้สิ คือเห็นป้ามันจะมีแบบที่เราพูดสงสัยว่าแบบเออ อันนี้คือค่ายตั้งใจให้เห็นกล้องเคนใช่ไหม ค่ายคือตั้งใจให้เห็นใช่ไหมว่าแบบเออต้องถ่ายถ่ายถ่ายอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีฉากที่แบบว่าเออเป็นฉาก green screen ที่เป็นรูปบวกเนาะ ปกติเขาจะเอาไปตัดต่ออะไรเงี้ย ซึ่งค่ายต้องการจะให้เห็นเบื้องหลังหรืออะไรยังไง อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราไม่สามารถตีความได้ แต่ว่าคือเพลงเพราะมาก เป็นเพลงฟังที่แบบว่าแนวสบายๆ ใส่แล้วแบบขึ้นสวรรค์ feel แบบว่าอ่ะสมมติขับรถอยู่นะ After like ก็แบบเหล่มองผู้ชายข้างๆนึง after like อย่างเงี้ยมัน feel สวย มัน feel ใจ มันแบบ มันเป็นเพลงที่แบบว่าฉันฟังแล้วฉันจะต้องแบบ โอ๊ยผมยาว โอ๊ยผมปลิว โอ๊ยปลิวใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือด้วยความที่แบบว่า Love Dive จะมาแบบ feel แบบราชินีแบบแซ่บๆกาจะมึงก็แฮคือนันนันนันจาจีนอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็แบบ feels after like อันนี้เป็น feel แบบสวยแบบสวยแบบไม่สนใครสวยแบบ สวยแบบทิ้งให้ผู้ชายแบบเสียดายเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขามีลูกเล่นทุกคน จะบอกว่าลุคทุกคนอ่ะคือสวยมาก แล้วเรารู้สึกแบบดีมากที่แบบว่า เรารู้สึกว่าใน MV เนี่ยไม่รู้ว่ามีคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะเรารู้สึกว่า น้องเรคือได้ซีนเยอะมาก น้องเรคือมีซีนเยอะมากคนที่เราคบเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราก็รอดู dance practice ว่าน้องเรเนี่ยจะได้อยู่ center บ่อยหรือเปล่าทุกคน ก็ใครเป็น main ใคร ใครเป็นแฟนคลับ IVE หรือว่าใครเต้น cover เป็นใครใน IVE บ้างทุกคนมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคน อย่างที่บอกนะครับ ใครที่รู้ข้อมูลเรื่องทำนองเพลงอะไรที่คล้ายๆกับเพลงที่เราบอกก็ฝากคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราแบบพูดอะไรผิดไปเราขอโทษทุกคนจริงๆ คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเราไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนทุกคน แต่ว่าก็อยากฝากทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเรานะครับ ที่ใครที่ยังไม่ได้เคยฟังเพลงของ IVE เนาะฝากไปฟังเพลงของ IVE นะครับ เพลงดีเพลงเพราะเพลงปังแล้วก็ดังดังทุกเพลงเลย เรามาลุ้นกันว่าเพลงเนี้ยจะปังเหมือน Eleven กับ Love Dive หรือเปล่าทุกคน เพลง Eleven ที่ทุกคนหูใน challenge ที่แบบเนี่ยตะปูนะคุณกันใช่ไหมแล้วก็ Love Dive ก็ ซุ้มแชมก็ Love Dive เออ อันนี้เป็นท่าฮิต Love Dive เป็นท่าแบบ L แล้วก็เหมือนลูกศรคิวปิดเลยสักอย่างทุกคน ก็ฝากทุกคนติดตามวง IVE ด้วยนะครับทุกคนเราพูดมากเกินไปแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปหน้าเราจะมา reaction อะไรนะครับรอเจอกันนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
설명할 수 없는 이건 사랑일 거야. 방금 내가 말한 감정 감히 의심하지 마. 그냥 좋다는 게 아니야. What's after like you?